คำใหญ่ๆจ้ะ อืม แซ่บสะออนChannelขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและแฟนๆอันเป็นที่รักของมุกดา กลับมาพ้อมาเจอกับมุกดาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ มื้อนี้มุกดาเฮ็ดตำเล็บมือนางมาสู่กินจ้าตำเล็บมือนาง กินแกล้มกับ หมูกรอบจ้าเฮ็ดใหม่ๆฮ้อนๆอยู่จ้านี่ แล้วก็ผักกับของเฮาก็มีผักหอมเปรย์ถั่วเลดิสผักชีแตงแล้วก็กระเทียมจ้าผักของเฮามีส่ำนี้ล่ะจ้ามื้อนี้ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนสิไปชมคลิปของมุกดา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มุกดาในช่อง Facebook Fanpage ด้วยจ้าเด้อแล้วก็กด Subscribe ในช่อง YouTube ให้มุกดา ถูกใจกดไลค์ด้วยจ้าเด้ออย่าลืมเฮ็ดให้มุกดาเนี่ยล่ะ เพื่อสิได้เป็นขวัญกำลังใจให้มุกดาได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ มาจ้าลงมือเลยจ้าบ่เป็นการเสียเวลา เนาะจ้าเนาะ ตำเล็บมือนาง ภาษาทางการ ภาษาพื้นบ้านตำตีนไก่จ้า อืม สุดยอดจ้า สมกับอยากอยู่จ้ะ อยากกินมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ได้โอกาส จัดการเลยจ้ะ อืม อืม คำใหญ่ๆจ้ะ ทอดหมูกรอบ อืม อืม ถั่วจ้ะ แซ่บๆจ้าคำใหญ่ๆ อืม ทั่วบ้านเขา หน่วยเปเป อืม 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 รสชาติจัดจ้าน อืม คำใหญ่ๆจะสะใจ อืม อืม อืมกินยำใดก็เอี่ยมยำนั่น ขอโทษขออภัยจ้ะ อืม คนเจริญอาหารเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณในการรับชมจ้า ถูกใจกดไลค์มุกดาในเด้อจ้า ก่อนที่กดซับก่อนที่จะกดซับสไครบ์พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า สาวกาฬสินธุ์สวัสดีจ้า